ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับท่าน คนสมุทรสาครมาอีกแล้วครับท่าน
ฝนตกครับ
มาเหมือนเดิม <laughs> เอามาทำอะไรครับป่าเนี่ย
เอามาพันปีนใหม่ครับ
พันมัดข้าวต้มมันใช่ไหม
รุ่นใหม่ ใช่ครับ
โอ้ครับได้เลยพันแบบไหนเรามาเดี๋ยวผมจะสอนให้นะวันหลังไปพันที่บ้านนะไม่ต้องมาไกลมันไกลนั่นนะโอ้โหสมุทรสาครโอ้โห
ไม่เอา ขี้เกียจอ่ะ
โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมพาพันนะพันแบบไหนมาพันไปด้วยกันพาป๋าโตฝึกพันมัดข้าวต้มหรือว่าฟินคอยของเลื่อยวงเดือน7 นิ้วมัดเทคครับผม ป๋าโอ้ยเครื่องมือนี้มันไม่ทันสมัยอย่าไปใช้มันต้องรุ่นนี้นี่ทันสมัยนี่ <laughs> นี่ไขควงไฟฟ้าเอาไปจับไว้
เดี๋ยวให้เป็น
ใช้ไม่เป็นได้ไง นี่เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ก่อนมันต้องทันสมัยอย่างนี้ นะคนรุ่นใหม่ใช้รุ่นนี้ ครับ สว่านรุ่นนี้นะครับทำมาจากอะไรรู้ไหมครับ มันเป็นไฟมาจากญี่ปุ่นนะครับครับ ลงมากล่องนี้นะครับผมแล้วก็ไปเสียบปลั๊กไฟบ้านเรานู่นครับ นี่ครับ มันก็มาวิ่งมานี่ครับนี่ ข้างในเป็นยังไง ใครอยากทำทำได้นะครับ ไฟ100 โวลต์เอามาทำ220 โวลต์ นี่ครับใช้งานได้ ใช้มา5 ปีแล้วครับ ครับข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะครับทำง่ายๆนะครับผม
เฮ้ยฝนตกทุกวันเลยบ้านเอง
ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมทำแบบ
เฮ้ยใช้ได้เปล่าวะ
สบายๆโอ้โหทุ่นเหรอเดี๋ยวผมเช็คให้ป๋า นะ
ไม่เยี่ยมเลย
แป๊บเดียว ครับใครจะทำก็ได้นะครับผม ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> นี่ครับ เนี่ยไฟไปหาสว่านที่ใช้อยู่นะครับเนี่ย ใช้มา10 ปีแล้วครับเนี่ย แต่นี่ก็ไฟ ออกจากนี่ครับเนี่ย นี่แหละครับเขาเรียกว่า หม้อแปลง ไส้เตารีดครับก็ไปเสียบปลั๊กไฟบ้านเรานนครับ ไฟบ้านเราก็มาใช้ได้สบายใครอยากทำก็ทำได้นะครับ ทิ้งยังไงก็ไม่พังนะครับ
โอ้ย
ออกยัง
ออกแล้ว
อุ้ยดำปีเลยปะ นี่มันต้องเอาอย่างนี้สิงั้นนะเดี๋ยวจับไว้ฮะ
น็อตหายหมด
นี่ไง ออกมาเนี่ยโอ้ยดำปิดปีเรามาพันมัดข้าวต้มกันนะครับวันนี้ นะครับโอ้โห โอ้โหแจ๋วเลย ทำง่ายสบายดี โอ้ยเดี๋ยวมัด ครับตอนนี้ก็ไขน็อตออกหมดแล้วก็เคาะปักปักหลุดปุ๊กออกเลยครับโอ้โหไหน ปาดโถ
สวยปิ้งเลย
มันบ่ใหม่มันบ่ใหม่ด้วยครับนี่เขาเจ้าเผามาให้ครับนี่ครับเป็นเลื่อยวงเดือน7 นิ้วนะครับ ครับโอเคนะครับ
มันเบาใหม่
โอเคเฮามันเพิ่นมี2ตัวนะเพิ่นสิมาพันสิฮัดให้เพิ่นพันนะครับเหลือตัวเพิ่นมาไกลมาจากวูนแม่นี่มาจากสมุทรสาครหมดไหมครับนี่ไหม
โง่
ครับโอเคครับ จะคอยเหตุต่อให้ว่าพันจังไดทุนนี่ก็สิฟันให้เพิ่นนะครับมีแนววัดอยู่ครับผม
มีชนะตาย
ครับ ลูกหนึ่งผ่านไปลูกที่2ครับบ่ใหม่ครับนี่ ปลาตัวเขาเจ้าเผามาอีหลีครับผมแต่ว่าเฮาพันได้ครับโอเคมาพันกันเลย ครับหลังจากเฮาเลืออกมาเหมือนแล้วนะครับ ผม ดำปิดปีนะครับ ทุ่น2โตนะครับ ทุ่นกับ2โตนะครับ แต่ว่าตัวนี้ บ่ต้องวัดกระหู้แล้วนะครับ มันเห็นแล้วครับว่ามันใหม่นะครับ ผม ครับ แต่ว่าตัวนี้เฮาเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าดีอยู่เฮาสิวัดเบิ่งนะครับใส่เกาเลอวัดนะครับเนาะ ครับใส่เกาเลอวัดเสียบไฟบ้านเฮาวัดเนี่ยครับ
นี่เนี่ย
เฮ้ย ลองตัวนี้ดูดิ ลองตัวนี้ดูดิ
เนี่ยดำปีเนี่ย
ไหน ทำปีอะไร ไหน เออว่ะ
โง่
โอ้ยถ่านมันโดนนะ เดี๋ยว
ดังตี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 เลย
ครับเนี่ยครับถ้ามันสอดมันจะดังเสียครับมันจะดูดแม่ใบเลื่อยเฮานะครับ แต่ว่าตัวนี้เบิ้งคักๆแล้วก็เสียนะครับ ผมตัวนี้เสียอยู่ครับนี่โอเคครับถอดปลั๊กออกเอาออกอันนี้เสียไปแล้ว อันนี้แต่ว่าบ่ดูดเนาะครับนี่บ่ดูดแต่ว่าลวดมันขาดเด้ครับ นี่บ่ดูด ลวดมันขาดมันสิเฮ็ดให้ หัวคอมมันแลบนะครับ ไฟมันสิแล่นรอบหัวคอมนะครับเฮาสิมีวิธีแก้ว่ามันแก้จังใด เฮามาแก้เบิ่งถ้าแก้ได้ก็ใส่ได้เลยครับแต่แก้บ่ได้เปลี่ยนลูกใหม่ครับผมหรือว่าพันใหม่ครับ ครับสิมาฝึกเพิ่นนะครับเพิ่นมาแตะไกลเลยต้นจับเลื่อยให้ดีๆหน่อยเด้ เออเลื่อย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  เลื่อยมันขาดให้มันสนิทให้ชิดๆหน่อยที่ป๋า เออเลื่อยออกนะครับ เดี๋ยวเลื่อยออกแล้วเราจะค่อยจะไป ทำวิธีต่อไปนะครับ ครับเมื่อเฮาตัดมานะครับ ตัดข้างเดียวก็ได้นะครับ ตัดหมดก็ได้นะครับ ผม เอาเกาลวดออกนะครับ เอาคีมนี่แหละครับ ดึงออกค่อยๆดึงออกด้วยครับ เด้อ โอเคครับแล้วเฮากันนี่ครับ หรือลวดเก่าออกอย่าทิ่มนะครับลวดเนี่ยเอาไว้ขายพี่น้อง เอาไปขายเป็นเศษทองแดงเก่านะครับ ครับ ผม มันก็ที่ เฮาเอาออกก็ได้เงินเนาะครับเอาเข่าก็ได้เงินพี่น้องเอ้ยพันก็ได้เงินทองแดงเก่าก็เอาไปขายได้เงินเนาะครับนี่โอเคครับนี่เฮ็ดจังซี่แหละครับออกปุ๊บ วันนี้เฮาก็ไปพันใหม่เนาะครับเนาะเดี๋ยวพันแบบใดเฮาค่อยมาพันนำกันเลยครับผม ครับเอาลวดออกแล้วมันก็สิเป็นจังซี่แหละครับคอนลอนแคนแลนวันนี้เฮาก็สิไปหาแบบมาพันเนาะครับเนาะเฮ็ดแบบจังไดมาเบิ่งนำกันครับ ครับเฮาก็หาไม้แบบมานะครับเนาะเฮามาวัดจังซี่เนาะครับ อันนี้รุ่นเดียวกันนะครับ ผมวัดริมในนะครับริมในของนี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ให้มันฮอดริมนอกนี่ครับ แล้วก็ ความอ้วนก็ให้มันเข้าช่องได้ครับ มันก็สิพันง่ายนะครับสำหรับมัดข้าวต้มเลื่อยวงเดือนนะครับ ผม โอเค ไปใส่ละฮะเนี่ยผู้ที่สอนให้ผู้ที่บอกอ่ะ ป้า โอ้ยไปใส่เนาะครับวันนี้เฮาจะเตรียมพันนะครับตั้งที่เลขศูนย์เรียบร้อยนะครับ พันไป130รอบนะครับ อันนี้เบอร์23นะครับ โอเคครับเมื่อเขาพันมาแล้วนะครับ แบบมันก็จะเป็นจังซี่นะครับเขาก็เอาออกจากแบบนะครับ ออกจากแบบแล้วก็ใส่มาพันกระดาษนะครับ ห้องกระดาษ ครับนี่คือหางมันนะครับ นี่คือหัวมันเอาห้องข้างหัวกันนะครับ เด้อ การลองก็ไม่ยากนะครับ ลองกระดาษเราก็ทำอย่างนี้ครับ ถ่ายเอานะครับไม่มีคนถ่ายให้ครับเดี๋ยวผมลองก่อนครับเราห่อแล้วเราก็วางเรียงกันไว้นะครับนี่หัวนะครับหัวนี่ก็หัวนี่ก็หัวเราก็กดไปทางเดียวกันนะครับเดี๋ยวกดให้ดูก่อนครับครับ <laughs> เบาไทยไปพร้อมเด้ครับเบาเทิงอีสานเบาเทิงไทย ภาคใดๆกับคนไทยคือกันนะครับเนาะหักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าให้ความสัมพันธ์หักกันเอาไว้ครับวันนี้เฮาจะเอาหัวลงล่างนะครับลงแบบใดครับ ครับเฮาหัวลงไปข้างล่างนะครับสอดขึ้นมานี่นะครับลงข้างล่างแล้วก็ขึ้นมานี่มันสิบ่พลาดกับเหล็กเอ้ยกับลวดจุ่ม รอบของมันนะครับมันสิบ่สอดกันง่ายบัดนี้เฮาสิเอาเข้าในโตมันนะครับเนาะ ครับหลังจากเฮาห่อกระดาษเรียบร้อยนะครับเฮาสิพันเด้ครับบาดนี้พี่น้องเอาเข้าแบบใดจังคนมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ เฮากะทายเฮาฝึกให้เพิ่นเนี่ยนี่ฝึกให้เหลือตนเรามาแต่ไกลเราเป็นคนดีนะนิสัยดีดีดีครับนี่ครับเฮาค่อยกล้าทาย
ฝึกแล้วมันก็ไม่ทำหรอก ตังค์ก็ยืมได้
เงินก็ยืมได้ยืมเงินได้เด้อป๋า
ไม่ให้ยืม
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่ให้ยืมเดี๋ยวเฮ็ดงานเอาก็ได้ครับนี่เอาครับเอาป๋าถ่ายให้ด้วยนะเอาถ่ายไว้อย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับหัวนะครับหัวเขาเอาเข่าเลยครับนี่
กดยัง
กดแล้วเรียบร้อยแล้ว ครับใส่เข้าไปป๊าบลงสิครับพี่น้อง ไม่ยากครับ นี่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับเร็วๆปึ๊บ ครับ ปึ๊บเรียบร้อยโอเคครับ
ลูกเลยใจเย็น
ครับเฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยนะครับก็เข้าไปเรียบร้อยเฮาสิมัดเด้ครับบัดนี้มัดต่อสายเฮาจะค่อยมาเบิ่งนะครับต่อสายแบบใดมัดก็บ่ยากหรอกครับเอาผ้ามัดไว้แล้วก็อาบน้ำยาให้มันจับกันนะครับบ่ให้มันดิ้นได้นะครับผม ครับเฮาสิต่ออันหนึงก็นะให้ฝึกให้เราประกอบไปนำนะครับเนาะฝึกให้เพิ่นประกอบไปนำครับเฮากับบัดจีนะครับนี่คือหางนะครับหางใส่ห่วงนะครับ เพื่อที่เข้าซ่องทานฝั่งนี้นะครับถ้าเป็นเลื่อยนะครับเป็นเลื่อยเฝ้าเข้าฝั่งนี้นะครับเป็นเลื่อยเป็นไฟเบิร์ดตัดเหล็กเข้าฝั่งนี้เลยครับหางข้างนี้เข้านี้นะครับเข้าซ่องทานฝั่งนี้ไม่ต้องไขว้นะครับ แล้วก็หางข้างนี้ก็ใส่คือกันนะครับตรงข้ามกันกากบาทกันนะครับส่วนหัวสองหัวกับเข้าสายไฟเพื่อที่ไปเข้าไฟตรงกับพานสวิตช์นะครับแล้วก็เสียบไฟบ้านเฮาใส่งานอันนี้ใส่ปลอกสายสองสั้นนะครับเนอะ ใส่ปลอกสายสองสั้นครับเพื่อเฮาที่ยัดลงไปเฮาที่บ่มัดนะครับเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบงามๆให้เพิ่นแบบง่ายๆนะครับเฮ็ดแบบดีๆให้เพิ่นฝึกให้เพิ่นก็เลยครับครับ เพิ่นกำลังไปดูดลูกปืนนะครับเปลี่ยนทุนใหม่ครับผมทุนเฮาซื้อใหม่นะครับนี่ใส่แล้วอันนึงนะครับเนาะ ถ้าเฮาพันก็ได้ครับแต่ว่ามัดข้าวต้มนี่มันง่ายเฮาก็พันได้เฮาก็ลดต้นทุนลงไปหลายนะครับเนาะ โอเคครับ ครับเมื่อเฮาใส่ปลอกสายสองสั้นนะครับ มาดูในที่ป๋า
ดูทำไมอ่ะ
มันจะได้เป็นนี่เนี่ยใส่ปลอกสายแบบนี้แบบนี้นะแล้วก็ยัดลงไปตรงนี้เลยนะ
ไม่ทำหรอก
เอาละที่เราสิครับเฮามาทวนอีกทีนึงนะครับ
มาหามึง
หางนะครับเฮาขึ้นนี่แล้วนะครับหางของเลื่อยวงเดือนของ ไฟเบิร์ดตะเล็กคือกันนะครับเห็นคือกันหางเข่าซ่องทานนะครับเข่าขางนี้เลยไม่ต้องไฟนะครับเนาะสายไฟหัวมัน2เส้นนะครับต่อมาเข่าสวิตช์เส้นหนึ่งไฟตรงเส้นหนึ่งนะครับวันนี้เฮาก็ดีอาบน้ำยาประกอบครับผม แล้วเรียบร้อยนะครับถ้าน้ำยาเอาใส่เข้าไปประกอบให้มันเป็น ยิงการฝึกนะครับถ้าทำไม่เป็นโดน ใส่ให้มันตรงๆ ใส่อย่างนี้เอานี่เอาน็อตนำนี่เห็นไหมน็อตเขาเรียกว่าน็อตนำเนี่ย
แล้วนำเอา
น็อตนำเข้าไปเห็นไหม ก็ข้างนี้ก็นำเข้าไปเห็นไหม
แล้วที่บ้านไม่มีไปต้องไปซื้อน็อตมาอีกสองตัวไอ้โง่
จำไว้นะ
ก็เอาซากุไรกลมๆใส่
<laughs> ก็ได้เหมือนกันแล้วแหละก็ค่อยๆนี่ลงไปป๊อกป๊อกป๊อกตอกแค่นี้ออกใช่ไหม
อืม โง่
stop ก่อน อันนี้ใส่ลงไปอย่างนี้นะป๋านะแล้วก็
จ้า
เอานี้เข้าไปอย่างนี้นะ
โอ้งนโง่ๆอย่างนี้ก็ทำเป็นเนาะ
<laughs> ไม่ได้โง่นะฉันฉลาดน้อยนะ
ฉันไม่เอาอะฉันยอมโง่เหมือนกันฉันเหนื่อย
เลอ
เออ
เฮ้ย โอเคแล้วก็มาก็ตามล็อกมันนะตามล็อกแล้วขันน็อตนี่
อืม ใส่น็อตนะ
ต๊อปให้ก่อนดิ สีเหลืองอะ ต๊อปใช่ป่ะ นี่เวลาไขต้องใช้เครื่องมือให้ทันสมัย น่ะเห็นไหม
ไหนบอกเขาไม่ใช้กันแล้วใช้
มาเห็นไหม ต้องใช้ นานโอเคต๊อป ครับบัดนี้เอาเลยครับบัดนี้ที่ให้ประกอบเองครับต่อไปจะเห็นเป็น เนาะครับเนาะมาไกลเพื่อเหลือตนโอ้ย เหลือตนเล่าเนาะเอาประกอบตรงไหมป๋าให้ตรงนะ ทำเร็วๆหน่อยสิแบตเตอรี่จะหมดแล้ว ทำงานแล้วโอ้โหอย่างอื่นแล้วเร็ว ปะ เอาโอเค เอา <laughs> ยังไม่ได้ใส่ถ่าน ครับบัดนี้ก็ใส่ถ่านขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากเฮาพันฟินฝึกให้เพิ่นเฮ็ดนะครับเนาะ เพิ่นบ่แม่นหยังบ่อยากให้เพิ่นมาอีก
เพื่อนไม่
<laughs> เสร็จแล้วใช่ไหม
เออ
โอ้เดี๋ยวเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเอาลองฝีมือช่างใหม่ เอาลองดูโอ้โห ดูข้างหน้าหน่อยดูหน้า
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยแจ๋วเก่งมากทีหลังทำอย่างนี้นะป๋านะไม่ต้องมานะ
โอ้โห หวาน เดี๋ยววันหลังก็มาอีก
เอา
<laughs>
<laughs> ครับผมพันหนึ่งสี่นะครับเด้อมาข้าวต้มพันบ่ยากครับผมเลื่อยวงเดือนครับผู้ใดอยากพันอยากหยังก็เลยครับ เข้าไปเบิ่งช่อง YouTube นะครับอีสานพาซ่อมมนต์แสนแก่นสอนเด้อครับเด้อครับถึงอกถึกใจกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อขอบพระคุณหลายสวัสดีครับ